Take a moment right here, feeling like it's out gear. Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair, going nowhere, I swear. Like an outlaw on the run, dangerous but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Channel Tid-Gunpla นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะฮะ เจ้าตัววัวนะฮะ หรือ HELMWIGE นะฮะ REINCAR หรือว่า REINCAR นะฮะ ก็ให้เข้าใจว่ามันคือชื่อเดียวกันตัวเดียวกันแล้วกันนะครับ โอเค ก็เรามาดูกันที่ของเหลือก่อนเลยดีกว่านะฮะ ของเหลือนะฮะ ก็นี่ครับ PC นะฮะที่เหลือนะครับ แล้วก็ชิ้นไหล่นะของกิมเกอร์เด้หรือว่ากิมเกลิดนะฮะ2ชิ้น ชิ้นหน้าแขนนะฮะ ของกิมเกลิดครับ2ชิ้นนะฮะ ชิ้นเท้าครับของกิมเกลิด2ชิ้นฮะ เท้าที่มันจะอยู่ตรงนี้ นี่ แล้วก็มีหน้านะครับ แล้วก็มือนะฮะ อันนี้ถ้าให้หลังมือมาด้วยนี่แจ่มเลย ที่ให้มือมาเพราะว่าแน่นอนครับ มือนี้นะฮะ มือเล็กเนี่ย ถืออาวุธไม่ได้นะฮะ ฉะนั้นเขาเลยทำมือมาให้ใหม่ แล้วก็ถ้าจะเล่นกับ barbatos นะฮะ ที่ตามในอนิเมะ barbatos เป็นคนถือ แสดงว่า barbatos ถือไม่ได้นะ เพราะว่ามือนั้นไม่เท่ากันนะฮะ โอเค ของเหลือไปแล้ว ทีนี้เรามาดูของเจ้าตัวของ REINCAR นะฮะ REINCAR นี่ก็คือทั้งตัวเนี้ย ทั้งกล่องเนี้ยจะมีเท่านี้แหละ อาวุธนะฮะ แยกเป็น2ชิ้นได้ แล้วก็จะมีเท้านะฮะ อีก2ชิ้นนะฮะ ไว้สำหรับกางออกเวลายึดกับพื้นดินให้แน่นขึ้นนะ เวลาถืออาวุธถ้าตามในอนิเมะนะ แล้วก็อีก1ชิ้นนะฮะ เป็นชิ้นไว้ติดอาวุธนะฮะ แต่ว่ามันจะติดกับกระโปรงด้านหน้า ซึ่งมันดูตลกๆ เดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันนะฮะ โอเค ก็จะมีตัวนะฮะ อาวุธแล้วก็ของอีก3ชิ้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดขยับกันเลยดีกว่าครับ จุดขยับแรกนะฮะ เรามาเริ่มกันที่หัวก่อนดีกว่านะฮะ หัวนะฮะ ก็ขยับได้เยอะเลยนะฮะ นี่นะครับ ก้มเงยหรือไม่ก็เพเยอหน้าเพเยอคอออกมาอย่างนี้ หรือดันคอเข้าไปอย่างนี้นะฮะ ซ้ายขวานะฮะ หมุนได้รอบนะครับ เห็นชิ้นส่วนตรงนี้หลุด ชิ้นส่วนนี้นะฮะ ก็ไว้ประกอบกับหน้านะครับ เข้าไปนะฮะ ไว้เป็นหน้ากากนั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ได้มาอีกหนึ่งกิมมิค แล้วก็ขยับเขาลงนะฮะ ก็จะได้เป็นอีกหนึ่งกิมมิคที่เป็นเขาเรียกว่าฟอร์มเฉยๆ ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร นะฮะ ด้านหลังนะฮะที่เป็น backpack นะฮะ ชอบเลย เป็น backpack ที่บางๆเบาๆ แต่ว่า มีลูกเล่นขยับขึ้นลง ไม่เสียเปล่านะฮะ ทำสีนี่คงสุดยอดนะ เท่เลย ตรงทั้งไอพ่นทั้ง 6 ชิ้นนะ 1 2 3 4 5 6 มีไอพ่น 6 ชิ้น นี่นะ ถ้าทำสีนี่จะเท่มาก เกราะไหล่นะฮะ ขยับได้ครับ แค่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ไหล่นะฮะ จะเห็นว่า ตรงนี้จะมีจอยไว้ขยับได้อยู่ แต่ว่าขยับได้แค่นี้นะฮะ แล้วมันจะติดเกาะไหล่จากด้านบนตรงนี้ ฉะนั้นตัวนี้จุดขยับ จะติดดีไซน์ของตัวเองซะเยอะเลยนะฮะ แขนนะครับ แน่นหนานะฮะ บอกเลยว่าแน่นหนา เพราะว่ามันสามารถถือ Valkyrie Sword Buster ได้สบายๆนะฮะ เมื่อกี้แขนหมุนได้รอบนะฮะ แล้วก็พับข้อแขนนะฮะ มาถึงตรงนี้ แล้วก็ติด เกาะไหล่ จริงๆอ่ะมันพับได้สุดเลย ถ้าตามดูในที่fastbuild ผมแนะนำมานะ ข้อมือครับ แน่นมากครับ หมุนได้อย่างเดียวครับ ขยับขึ้นลงได้แค่นี้นะฮะ ซ้ายขวา แค่นี้ครับ แต่ว่ามันก็เพียงพอแล้วสำหรับการถืออาวุธ Buster Sword นะฮะ ตัวเอวหรือตัวอกนะฮะ สามารถ ขยับขึ้นนะฮะ เผยให้เห็น โครงนะฮะ เผยให้เห็นโครงที่มันบางเบาเหลือเกินเห็นไหม บางๆแค่นี้ ก้มสุดเงยสุดได้ขนาดนี้เลยนี่ ก้มสุดเงยสุด ฉะนั้นอยู่ในท่านี้จะเท่กว่านะ ถ้าแบบเปิดตรงนี้นะ มันจะโชว์โครงที่แบบ ไม่ค่อยสวยอะ <laughs> เอวนะฮะ หมุนได้รอบครับผม ไม่มีปัญหาเพราะมันเป็นระบบบอลจอยเดียวนะฮะ แล้วก็ไม่มีกระโปรงข้างนะครับ มาแทนที่ ตรงต้นขาแทนนะฮะ ตรงนี้ขยับได้นะฮะ ในลักษณะ แค่ขึ้นลงนะฮะ ค่อนข้างจะฝืดนะฮะ ผมว่าเป็นข้อดี ขาครับ ด้านข้างนะฮะ ได้ประมาณนี้ แล้วมันจะติดดีไซน์ นะฮะ เตะไปข้างหน้าครับ ได้อย่างนี้เลย เตะข้างหลังครับ หลุด เอาใหม่ ก็ หลังจากแค่ขยับแค่ 2-3 ทีนะ มันก็หลุดแหละ เตะไปด้านหลังได้แค่นี้ครับ แล้วมันจะติดดีไซน์ที่กระโปรงหลัง เพราะกระโปรงหลังขยับไม่ได้นะฮะ ได้แค่นี้ครับ ซึ่งมันก็ ถ้าตามลักษณะตัวมันบึกบึกบึนบึนมันก็ควรจะขยับได้น้อยมั้ง คิดว่านะ ขาครับ ชิดได้ขนาดนี้เลย แล้วก็หมุน ไม่ได้รอบนะฮะ เพราะว่าติด โอเค แล้วก็เท้านะฮะ มันจะเป็นจอยตรงนี้นะฮะ ทำให้ขยับ ได้แค่นี้นะฮะ ซ้ายขวา เงยไม่ได้นะฮะ เงย คือมันเดินไม่ได้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าถ้าเงยแค่นี้แล้วตั้งไปมันก็คงไร้ค่าเห็นไหม ฉะนั้น ขาจึง ไม่ค่อยอิสระเท่าไหร่นะฮะ ตรงเกราะขาด้านหน้านี้นะฮะ เป็นบอลจอยนะฮะ ขยับได้นะฮะ แต่ก็ไม่มีผลกับการเล่น แล้วมันก็ไม่ได้ติดกับดีไซน์อะไรนะครับ โอเค นี่คือจุดขยับนะฮะ ทั้งหมดและ ตามที่บอกมีแค่นี้เองตัวนี้สั้นๆง่ายๆ แล้วก็ ตัวนี้นะฮะ ถอดออกมานะครับ กระโปรงหน้า ใช้ชิ้นส่วนนี้ฮะ ใช้ชิ้นส่วนนี้นะฮะ ติดเข้าไปนะฮะ แทน กระโปรงด้านหน้า นะครับ แล้วก็ เอากระโปรงด้านหน้าตัวเดิมนะฮะ ใส่คืนเข้าไป ก็จะได้ที่พักดาบ เราก็ นำดาบนะฮะ มาติด ตรงส่วนนี้ โอเค ก็จะได้ที่วางดาบ เจ้าตัววางแท่นดาบอย่างแท้จริงนะฮะ หน้าที่ของเขาคือการวางดาบให้มิคาซุกิ <laughs> โอเค แล้วซึ่งมันก็จะมีอีกส่วนปลายของบัตเตอร์ซอสเนี่ย เราก็ เสียบเข้าไปที่ตรงนี้ นะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะมีกิมมิคในการดึงขึ้นดึงลงได้ ตัวดาบก็เช่นกันนะฮะ ตัวดาบก็ขึ้นลงได้เช่นกัน เห็นไหมฮะ โอเค เรามาดูกันที่เท้านะฮะ เท้านะฮะ สามารถถอดออกได้นะฮะ เพื่อเปลี่ยนอีกเท้าหนึ่งนะครับ ที่เป็นลักษณะยึดติดพื้นที่นะฮะ ก็เป็นลักษณะแบบกางเท้าออกมาเพื่อยึดติดพื้นที่นะ ลองเทียบกับอีกข้างหนึ่งที่เป็นทางธรรมดา เห็นไหมฮะ จะไม่เหมือนกัน โอเค แล้วนี่ก็คือทั้งหมดนะฮะ ของเจ้า REINCAR นะฮะ สำหรับผมนะ สวย ซื้อ สวยกว่าที่คิดนะครับ แล้วก็ยังมีกิมมิคให้เล่นนิดหน่อยนะฮะ ก็ยังดี นะฮะ แล้วก็ถ้าทำสี หมายถึงสีโครงในนะ จะเท่มาก เดี๋ยวขอถอดตรงนี้ออกก่อน แต่ว่าด้านหลังก็ยังเปลือยอยู่นะฮะ เปลือยเยอะเลยแหละ ซึ่งมันไม่มีอะไรติดมาเลย ถ้ามีเกราะด้านหลังให้ด้วยก็น่าจะเท่กว่านี้นะ โอเคครับสำหรับคลิปรีวิวนะฮะผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะฮะอย่าลืมกดติดตามนะฮะปุ่มแดงๆข้างล่างชื่อผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนคุณดูด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Take a moment right here, feeling like it's out gear. Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair, going nowhere, I swear. Like an outlaw on the run, dangerous but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running.